ทุกคนไปขายขนมที่ทะเลกัน ตอนนี้ก็ประมาณตี 5 ต้องไปจองที่ไว้ที่ประจำของเราอะ ไม่งั้นเดี๋ยวคนอื่นมาจอดแล้วเราก็ต้องไปเลื่อนไปจอดที่อื่น คือใช้เวลากี่นาทีไปถึงทะเล ทุกคนดูนะ ส่วนมากป้าจะมาขายเอาขาประจำของป้า แต่วันนี้มีขนมปังแค่ 70 ชิ้น เมื่อวานทำไม่ไหว เมื่อวานทำทั้งหมด 320 ชิ้น ของลูกค้า 200 ชิ้น แล้วก็เมื่อวานเขามาขอแบ่ง 20 ชิ้น เอ้ย 30 ชิ้น ก็เลยเหลือแค่ 70 เหลือ 70 ชิ้นก็ <coughs> มีปังหนึบ แล้วก็เค้กกล้วยหอม แล้วก็ขนมปังสังขยา ใช้เวลากี่นาทีทุกคน ว้าว ดู คนดูทันสมัยไหม มีจอด้วย ทุกคนนี่มันสว่างมันเลยมองไม่เห็นนี่คือจอนะ มาแล้วมาถึงทะเลก็ <laughs> ขี่รถมาจากบ้านมาทะเลก็ประมาณไม่2 นาที เห็นไหมมาไม่ทัน มาไม่ทัน มาไม่ทันเขามาจอดแล้ว <laughs> ที่ประจำของเขา <laughs> คนใครอยากมีที่ติดทะเล <laughs> ไม่ใช่ที่ของป้านะ ก็ไม่ได้โปรโมทให้เขาด้วยนะ อยากให้ทุกคนเห็นความเจริญไง อาจจะขายแพงอยู่หรอกที่แปลงเนี้ย สวยนะ มีจอโทรทัศน์ใหญ่ด้วย เห็นไหม ทันสมัยมากอบต.ที่นี่ เยี่ยม เยี่ยมมากๆ เย็นนี้สงสัยจะไม่ได้ขายอะ นี่ขนมรวมๆกันก็แค่ 100 ชิ้นได้ไหมบอย
ของหนูอะเค้กกล้วยหอมแค่ 10 ชิ้นอะ 80 100 นึงอะ
เออ รวมกันแค่ 100 ชิ้นเองทุกคน วันนี้น้อย ไม่เหมือน <coughs> ทุกทีป้าจะเต็มไปนู่นนะ ทุกทีป้าจะทำขายวันเสาร์ประมาณ 150 ชิ้น หายไป 70 ชิ้นอะ 80 ชิ้นอะวันเนี้ย ไม่ไหว เหนื่อย บรรยากาศ ไอ้ขาวมันไปไหน ยังไม่ตื่นแน่เลย โอเคทุกคน ฝากกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ป้าด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ